น้องแมวเครียดง่ายกว่าที่คิด เพื่อนๆเคยเจอปัญหาน้องแมวที่บ้าน มีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปกันบ้างไหมคะ เช่น อยู่ดีๆก็อยู่ไม่สุข ร้องเสียงดัง เดินไปเดินมา มีอาการสั่น หรือบางทีก็ขู่เรานะคะ อยู่ดีๆก็ไปซ่อนตัวอยู่ตัวเดียวค่ะ พฤติกรรมเหล่านี้นะคะล้วนเป็นพฤติกรรมที่ผิดแปลกจากธรรมชาติที่น้องเป็นอยู่ค่ะ การที่น้องทำลายข้าวของข่วนเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ ข่วนผนัง ข่วนรองเท้า หรือว่าประตูนะคะ หรือสิ่งของอื่นๆภายในบ้าน รวมถึงการฉี่ไม่เป็นที่ การฉี่นอกกระบะทราย ไม่กินอาหารที่เราให้ พฤติกรรมเหล่านี้นะคะล้วนเป็นพฤติกรรมเกิดจากการที่น้องเครียดค่ะ สาเหตุที่ทำให้น้องแมวเครียดนะคะ ข้อ 1 เกิดจากการที่น้องแมวเบื่อค่ะ การที่น้องแมวอยู่ในที่แคบๆนะคะ เราก็ใช้ชีวิตประจำวันแบบเดิมซ้ำไปซ้ำมา ก็จะทำให้น้องแมวเบื่อแล้วก็เครียดได้ค่ะ ข้อ 2 การถูกปล่อยให้อยู่ตัวเดียวเพียงลำพัง การที่น้องแมวอยู่ตัวเดียวเพียงลำพังนะคะ หรือว่าอยู่กับคนแปลกหน้าที่ไม่รู้จัก ก็จะทำให้น้องเกิดอาการวิตกกังวลแล้วก็เครียดได้ค่ะ ข้อ 3 การมีสมาชิกใหม่ หรือการมีสัตว์ใหม่มาภายในบ้านนะคะ ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้น้องเครียดได้นะคะ เพราะว่าน้องแมวอาจจะไม่คุ้นชิน แล้วก็อาจจะสับสนนะคะ คิดว่าเราอาจจะไม่รักน้องเหมือนเดิมแล้วก็ได้ค่ะ ข้อ 4 การถูกตัดเล็บ หรือการที่ทำให้น้องนะคะ เล็บสั้น ไม่มีเล็บที่เอาไว้รับเล็บนะคะ เพราะการที่น้องแมวรับเล็บเนี่ยก็ช่วยให้น้องแมวผ่อนคลายแล้วก็ลดอาการเครียดได้ค่ะ ข้อ 5 การมีปรสิตรบกวนนะคะ ปรสิตในที่นี้อย่างเช่น เห็บหมัดหรือว่าไรในหูนะคะ ก็จะทำให้น้องคันแล้วก็เกาอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะทำให้น้องไม่สบายตัวแล้วก็เกิดภาวะเครียดได้ค่ะ ข้อ 6 การกังวลเรื่องอาณาเขตนะคะ โดยเฉพาะแมวตัวผู้ที่ยังไม่ทำหมันค่ะ จะทำให้น้องแมวนะคะห่วงอาณาเขตมากๆเลยค่ะทำให้เกิดสภาวะเครียดได้เมื่อมีน้องแมวตัวอื่นมาเข้าใกล้อาณาเขตของตัวเองค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ ว่าแมวก็เกิดภาวะเครียดได้ในเรื่องง่ายๆ ชีวิตประจำวันที่เราเห็นอยู่นะคะ หากแมวที่บ้านเพื่อนๆ เกิดภาวะตามที่พูดมานะคะ ก็รีบไปปรึกษาสัตวแพทย์โดยด่วนนะคะ แล้วก็รีบแก้ไขอย่างเร่งด่วนเลยค่ะ เพราะว่าพฤติกรรมนี้นะคะ ถ้าเราไม่รีบแก้ไข น้องแมวก็อาจจะติด แล้วก็ทำซ้ำไปซ้ำมาอย่างสม่ำเสมอ แล้วก็แก้ไม่ได้อีกต่อไปเลยค่ะ เพื่อนๆก็ลองนำไปปรับใช้ดูได้นะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ